วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ กับการเล่นในเสาที่ 2 ของคุโรเบะนะครับ วันนี้คุโรเบะสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ และสามารถคว้าชัยได้ครั้งแรกไป 3-2 เซตครับ ต้องดิวกันหลัก 20 แต้มเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าขอปรบมือและก็อวยยศให้กับบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์เลยครับ นักตบบีหลังคนเก่งของทีมชาติไทย วันนี้ทำท็อปสกอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ ซึ่งบีมวันนี้ทุบเป็นทุบนะครับ ทุบได้แต้มรัวๆ จนสามารถพาทีมเอาชนะได้ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าบีมเป็นหัวใจสำคัญของทีมในวันนี้ ที่มีส่วนอย่างมากครับ ที่ช่วยตบหนักๆคมๆ จนทำให้ทีมคว้าชัยชนะไปได้สำเร็จ ซึ่งวันนี้บีมน่าจะทำเกิน 20 แต้มไปเลยนะครับ สถิติอย่างเป็นทางการเราก็ต้องรอกันอีกครั้งครับ ต้องขออวยยศแล้วก็ปรบมือให้รัวๆจริงๆครับ วันนี้บีมสุดยอดมากๆ งานนี้โค้ชและทีมงานคุโรเบะก็คงจะปลื้มไปตามๆกันนะครับ ยิ้มกันแบบรัวๆเลยนะครับ สุดยอดมากครับ สาวไทยคนที่ 2 ในดินแดนวีลีกที่สามารถคว้า MVP มาครองได้สำเร็จ สาวไทยเราธรรมดาที่ไหนล่ะครับ